เรานัดกัน เจอกัน ไปด้วยกัน ตามหาความฝันอันรื่นรม
ไปเลยไป แอบบินตามนกบิน แอบปลอมเป็นก้อนหิน แปลงร่างเป็นแมลงจักจั่น ถ้าอยากจะปีนก็ปีน แต่เราต้องมีพลัง ต้องเติมกำลัง ด้วยการร้องเพลง เด็กสนจนเทวดา บนฟ้ายังกลุ้มใจ ส่งดาวประกายสุขใส ไว้ในใจเด็ก หากหัวใจยังงามตาฟ้าครามยังดีเรามี ทุ่งแสงตะวัน ค่ำคืนผลิดาว เช้ามีตะวัน ตราบใดโลกมีคนหวานฝัน ดาวสดใสเด็กสวยงาม
รายการทุ่งแสงตะวันมีโครงการประกวดนิทานสำหรับเด็กค่ะ รับจดหมายนิทานมาตั้งแต่ต้นเดือนเมษายนแล้วนะคะ และจะรับต่อไปจนถึงสิ้นเดือนนี้ เหลือเวลาอีก 3-4 วันค่ะ ใครที่เขียนแล้วยังไม่ได้ส่ง หรือว่าอาจจะยังไม่ทราบรายละเอียด ติดตามรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งในช่วงท้ายรายการนะคะ จะแจ้งให้ทราบค่ะ ปิดสงกรานต์หลายวัน หลายคนได้ไปเที่ยวต่างจังหวัด ถ้าได้สังเกต สองข้างทางจะเต็มไปด้วยดอกไม้สีสันต่างๆ สดใสไปหมดเลยนะคะ รายการทุ่งแสงตะวันก็ไปต่างจังหวัดมาค่ะ ร่วมเทศกาลสงกรานต์ที่บ้านแสงพา อำเภอนาแห้ว จังหวัดเลย ที่นั่นเอาดอกไม้มาประดับกันสวยงาม มีขบวนแห่ที่น่าตื่นเต้นและน่าแปลกตาที่สุด เดี๋ยวเราจะไปดูกันที่นั่น ไปดูดอกไม้ที่เบ่งบานด้วยศรัทธาในพุทธศาสนา ไปด้วยกันนะคะ
แสงตะวัน ทุ่งแสงตะวัน
สนับสนุนโดยน้ำมันบางจาก โตโยต้า บุญรอดบริวเวอรี่จำกัด
แล้วเวลานัดหมายสำคัญของปีก็มาถึงอีกครั้ง บ่าย 3 โมงในวันที่ 13 เมษายนของทุกปี ชาวบ้านแสงพา หัวนา และป่าก่อ ซึ่งอยู่ในละแวกใกล้เคียงกัน จะมารวมกันที่นี่ วัดศรีโพชัยค่ะ รับศีลแล้วกล่าวอัญเชิญเทพยดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อทำพิธีสักการะบูชา รวมทั้งขอขมา ขออนุญาตเล่นร้องฟ้อนรำในวัดค่ะ เสร็จพิธีก็ถึงหน้าที่ของเด็กๆค่ะ อัญเชิญพระเล็กพระน้อยออกจากโบสถ์เพื่อให้ชาวบ้านทำพิธีสรงน้ำพระ ชาวบ้าน คนเฒ่าคนแก่ รวมทั้งเด็กๆอย่างแล็ก เด็กชายเชษฐาพรหมผาบ และอ้าย เด็กชายชัยพรคนฉลาด ร่วมสรงน้ำพระทุกปี เพราะเชื่อว่าเป็นสิริมงคลของชีวิต ช่วยให้ร่างกายและจิตใจหายเศร้าหมองค่ะ
ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่เลยครับ เตรียมพลุกับดอกไม้แล้วก็น้ำหอม
พระน้อยก็เอามาลดข้างนอก พระใหญ่ก็เอาน้ำหอม ไป ล้างพระครับ
ในโบสถ์ชำระขัดสีพระประธานองค์ใหญ่ เป็นหน้าที่ของผู้ชายค่ะ อัญเชิญพระพุทธรูป3องค์มาไว้ในหอสงฆ์หน้าโบสถ์ ให้ชาวบ้านได้สรงน้ำบูชาตลอดเทศกาลสงกรานต์ประมาณ1เดือน โดยเฉพาะในงานสำคัญวันพรุ่งนี้ค่ะ
พรุ่งนี้จะมี การแห่ต้นดอกไม้ครับ รูปทรง เป็นสี่เหลี่ยมนะครับแต่เป็นสี่เหลี่ยมรูปยาวครับ ผู้ใหญ่นี่ต้องทำต้นใหญ่ครับ เด็กก็ทำต้นเล็กก็ได้ต้นใหญ่ก็ได้ครับ
สรงน้ำพระเสร็จ สาดน้ำกันพอเป็นพิธี ก่อนจะสนุกสนานและตื่นเต้นกับงานแห่ต้นดอกไม้ในวันพรุ่งนี้ค่ะ การถวายต้นดอกไม้เป็นพุทธบูชาเนื่องในเทศกาลสงกรานต์ เป็นประเพณีโบราณที่ชาวบ้านแสงพา หัวนา ป่าก่อ ทำสืบต่อมานาน 14 เมษายนของทุกปี ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ จะตั้งหน้าตั้งตาทำต้นดอกไม้กันแต่เช้าค่ะ รูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไร คอยดูจากฝีมือของแลกอ้ายและเพื่อนๆค่ะ
แฮกทำจักตอกอยู่ครับ เฮ็ดก็จักตอกครับ ตั้มก็ทำขาหนูครับ สีก็ทำขาหนูครับ อ้ายก็จักตอกอยู่ครับ ออก็จักเหมือนกันครับ เจ็บก็ จักครับ
มากันทั้งหมด 9 คนค่ะ ส่วนใหญ่อยู่ชั้นป.5 มีลุงอาจ ซึ่งเป็นตาของเด็กชายอาร์ตคนนี้คอยช่วยเหลือ
ก็เพราะว่าเด็กทำโค้งไม่ได้แล้วก็ ตั้งตัวขึ้น ไม่ได้
เอา
แล้วทีนี้
นี่ก็มัดได้นะ
ผู้ใหญ่ก็มาช่วยทำโค้งแล้วก็ตั้งขึ้นครับ
เอาไว้ยัง
เริ่มจากทำคานล่างให้แข็งแรง
ซอสใส่ตัวให้นะ
ลูกอยากเฝ้ามัดหุ้นมัดไรแบบนี้
มาอีกหนึ่ง
วัดความยาวไม้ไผ่ทำเป็นโครง
เอาไว้ กลายไปได้แล้ว
นี่60ไปเลยมันโค้งก็บอกซ้ำกันแล้ว
พอได้แล้วสีกับนี้แล้วตีเจ็บ เอาอัดวัดอีก พอแล้วอัดเดี๋ยวฝันอีกจักหน่อยก่อนอ้อ ฝันเจยๆออกของพี่เลย
ประกอบโครงไม้ไผ่เข้ากับคานต้นดอกไม้
พ่อมันมาฆ่ากันเนอะ
อย่า เอาไม่ค้อนมา เดี๋ยวเอาเยอะก่อน
ส่งน้ำมัวนะ อย่าพาปล่อยก่อนปล่อย
เอามัดนี่มัดเนี่ย
ดึงกันไหม
มีใส่ป่ะ
เดี๋ยว ลองใส่เบิ้งก่อน หัดเน้นๆหัวสิ เอาเลย เอาไม่เดี๋ยวไอ้สิพอ
ช่วยทุกปีเดี๋ยวเด็กมาขอร้องตาไปช่วยหน่อยก็ช่วย เด็กมันทำไม่เป็นทำเป็นอยู่แต่มันทำช้า
ตั้งตรงเนี้ย
อะไรแบบนี้นะครับ
ไอ้มัดแม่งวะ เยอะแยะ แม่นแล้ว
เอามัด
แม
แมนหรือแมน
น เอาแมน เอามั
มาตรงกลางไว้ก่อน
ดตัวกลางก่อนนั่นสินี่
มัดก็เหนียวมันไว้ก่อน
ทำทำเล่นเล่นอยู่2 ชั่วโมง เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วค่ะ
อยากให้คุณเสียเร็ว
มาลง
เดี๋ยว เอาแปลงลงได้ มุนมึงดูเลย แพงจัง เอางั้นขึ้นพอดี
บอกมันสั้นต้องเอาตู้นี้ลง
ค่อย
เป็นอันว่ายังใช้การไม่ได้ ต้องซ่อมใหม่ค่ะ
ค่อยๆนะค่อยๆนะค่อยๆนะ ค่อยๆนิ่มๆนวลๆเนี่ยบ่
เออเทียงกัน
มันไม่เท่ากันครับ มันเอียงหนึ่งข้างครับ ถ้าไม้นี่อ่อน มันก็จะหักลงมาครับ
เอา
เขาอยากเลยนะ
และกับอ้ายบอกว่าต้องทำโครงให้แข็งแรงนะคะ เพราะว่าเวลาแห่ต้องหาบขึ้นบ่าเต้นไปมาตลอดเวลา
ข้างล่างนู่นก็จะหมุนมาทางนี้ เอวนั่นก็จะสลับไปสลับมา
มันอยู่กับคนอยู่ที่คนหมุนคนนี่หมุนเองแต่เต้นเต้นสลับกันอย่างเงี้ย โยกไปโยกมา ทีนี้ก็
ชื่อว่าต้นดอกไม้
มัดไล่มามัดไล่
ก็ต้องมีดอกไม้ประดับ
มัดไล่มาไล่มา
เดี๋ยวโครงไม้ไผ่ธรรมดาธรรมดานี้
มัดเส้นแล้วก็ได้มัดจึงโยก
จะถูกตกแต่งเป็นต้นดอกไม้ ทั้งสวยงามและแปลกตาค่ะ
เอาไม่ต้องมา ก็จะมีไม้พาดลงไปครับ
เอามีไม้พาด แล้วก็เอาไม้ตอกมัดดอกไม้ครับ
วางเนี่ย
เหตุการณ์ที่น่าตื่นเต้นและสวยงามแห่งปีกำลังจะเริ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวน้องอ้าย น้องแล็ก แล้วก็เพื่อนๆ จะพาไปเก็บดอกไม้ค่ะ แล้วก็ไปดูคนเฒ่าคนแก่แล้วก็เด็กๆ ช่วยกันจัดแต่งดอกไม้อย่างสุดฝีมือเลยนะคะ จากนั้นฉากสำคัญก็คือลีลาการแห่การเต้นต้นดอกไม้ที่ว่านี่แหละค่ะ สักครู่ค่ะ
สนับสนุนโดยธนาคารกรุงไทย
เดือนเมษายน
เดี๋ยวมานี่กูเอา
ดอกไม้หน้าแล้งหลายหลากสีสันพากันเบ่งบาน ถือเป็นของขวัญชิ้นสำคัญที่ธรรมชาติมอบให้ในวันขึ้นปีใหม่
เบิ่งบัดนี้งามแท้เนาะบ่อาด
ชาวบ้านแสงพาที่อำเภอนาแห้วจังหวัดเลย จึงคิดทำเป็นต้นดอกไม้ ถวายเป็นพุทธบูชา เนื่องในวันอันเป็นสิริมงคลของปี ดอกไม้มีอยู่ทุกแห่ง ทั้งป่าแถวโรงเรียน ในวัด ริมถนน ละแวกบ้าน ตามแลกอ้ายและเพื่อนๆ ไปเก็บความงาม เริ่มกันที่ดอกจำปา หรือดอกลั่นทมนี่ค่ะ
ไอ้
ดอกไม้เอ่ยสวยจังหอมจังหวานจังผีเสื้อยังงงงัน บานแย้มโปรยยิ้มพราวพริมพรายหลายพันหอมทั้งวันทั้งคืนชื่นใจเหลือเก
สักขิย้อนจักหน่อย
น หลับ
สักขย้อนจักหน่อย
ก็ยังละมุนหอมกรุ่นในฝันฉันเพ้อรำพันไฟหา ดอกไม้เอ่ยโสภาซึ้งใจหวานตาหอมชื่นพาหวานใจ ได้เวลาดอกไม้มาชุมนุมประชุมประชันรอรับรางวัลจากอุตสา ยามสางทอแสงทองทั้งแดนแสนงามขับไล่ความมืดมนพ้นจากมายา ได้เวลาดอกไม้มาชุมนุมประชุมประชันรอรับรางวัลจากอุตสา ที่เจ้าทำให้โลกสดใส ดอกไม้เอ่ยสวยจังหอมจังหวานจังผีเสื้อยังงงงัน บานแย้มโปรยยิ้มพราวพลิมพรายหลายพันหอมทั้งวันทั้งคืนชื่นใจเหลือเกิน หลับก็ยังละมุนหอมกรุ่นในฝันฉันเพ้อรำพันไฟหา ดอกไม้เอ่ยโสภาซึ้งใจหวานตาหอมชื่นพาหวานใจ ได้เวลาดอกไม้มาชุมนุมประชุมประชันรอรับรางวัลจากอุตสา ยามสางทอแสงทองทั้งแดนแสนงามขับไล่ความมืดมนพ้นจากมายา ได้เวลาดอกไม้มาชุมนุมประชุมประชันรอรับรางวัลจากอุตสา ที่เจ้าทำให้โลกสดใส
แจง เอานะ สลับเด้ ย่าเอาใส่กันเมื่อเอานมไม่
อย่าห้าวซ่อนมาเพราะว่าเที่ยวต่อไปก็เอาสีแดง
ผู้ใหญ่ก็ไปหาเด็กก็ไปหา ครับแต่แยกไปครับ
ผู้ใหญ่จะได้ดอก หางนกยุงแล้วก็ดอกคูณครับ เด็กได้ดอกจำปา ว่านสีทิศแล้วก็เฟื่องฟ้าครับ
เอาดอกไม้ มัดลงครับถ้าเรา ขึ้นแห่ต้นดอกไม้ก็ดอกไม้จะได้ หมุนไปหมุนมาหมุนไปหมุนมาครับ
ต้องมัดเป็นลายครับ สีเหลือง สีแดงพอสีแดง สีเหลืองสลับแดงก็ได้ครับ
ตรงนี้แดงตรงนี้เหลืองเหลืองนี่ก็จะมัด รอบ ไปข้างนี้ตรงแดงก็จะมัดรอบไปเป็นครึ่งครับ
สีส้มๆนี่หางนกยูง ส่วนสีเหลืองชัยพฤกษ์ ทางอีสานเรียกกันว่าดอกคูณ พ่อแม่ญาติพี่น้องช่วยกันตกแต่ง ใกล้เสร็จแล้วล่ะค่ะ และกับอ้ายจะพาไปดูต้นดอกไม้ของบ้านอื่นๆ
เขาร้อยดอกจำปาไว้ครับ เอาไว้ ใส่ ประดับต้นดอกไม้ครับ อันนี้ก็ใส่ปลายต้นดอกไม้ครับ
ชาวบ้านส่วนใหญ่ทำโครงไม้ไผ่ตั้งแต่เช้าตกตอนบ่ายจึงเริ่มหาดอกไม้ บรรยากาศเริ่มคึกคักเพราะว่าใกล้เวลาแห่ต้นดอกไม้แล้วค่ะต้องเร่งมือกันหน่อย
หมอ
หาดห้อย ไม่ค่อยได้
โอ้ ต้องไม่ต้องไปเบิ่งก่อนไว้หลายๆมือนะมี่
ต้องไปซ้อมเบิ่งเนาะ
นี่ต้องไปสังเกตว่าต้นไม้มีอยู่ไหนเด้อ
ตอนนี้เห็นต้นไม้
ไป
มา
เขาเอาไปเบิด
โอ้ยตื่นสวยใช่ไหมนะ
2 ทุ่มตรง ทั้งคนทั้งต้นดอกไม้ทยอยกันมาเต็มลานวัดศรีโพชัย นี่ค่ะต้นดอกไม้ของแล็กอ้ายและเพื่อนๆ
ของเราดอกไม้เยอะครับ ใส่กล้วยแล้วก็ประดับดอกไม้แบบนี้แล้วก็มี คันโก่ง ร้อยมาลัยด้วยครับ
นี่โชคไม่ดีค่ะ ทำมาไม่แข็งแรงพอ ก่อนจะทำพิธีแห่ เด็กๆและชาวบ้านจะจุดเทียนถวายที่ต้นดอกไม้และหอสงฆ์เป็นการบูชาพระรัตนตรัยค่ะ ต้นดอกไม้มีอยู่หลายขนาดนะคะ ตั้งแต่ต้นเล็กๆอย่างนี้ ไปจนถึงต้นสูงใหญ่ 10 กว่าเมตรค่ะพอๆกับเสาไฟฟ้าหรือตึก 2-3 ชั้นเลยทีเดียว สมัยก่อน มีแต่ขนาดเล็กนะคะ เป็นพุ่มดอกไม้ ต่อมาด้วยแรงศรัทธาและประชันกันเอง ต้นดอกไม้ก็เลยมีขนาดใหญ่ขึ้นอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
พ่อของเขาทำให้ครับ ประเพณีต้นดอกไม้นี้ สืบทอดมาตั้งแต่เก่าแก่แล้วครับ แล้วก็ทำก็สนุกด้วยครับ เพลิดเพลินไปด้วย ก็ไปตัดไม้ก็ ทำตลกอะไรก็หัวเราะกันครับ สนุกดีครับ
3 ทุ่มกว่า ได้เวลาแห่ต้นดอกไม้แล้วค่ะ เริ่มจากต้นเล็กๆก่อน จะให้สนุกสนานคลึกครื้นต้องมีเทคนิคนิดหน่อยค่ะ คนข้างหน้าเต้นไปทางหนึ่ง คนข้างหลังเต้นอีกทางหนึ่ง สลับกันไปตามจังหวะฆ้องกลอง ต้นดอกไม้ส่วนบนจะส่ายไหวไปมา เด็กๆบอกว่ายิ่งเต้นยิ่งมันค่ะ
ลุ้นกันนะครับเป็นหมู่บ้านไปนะครับ จะทำคนเดียวไม่ได้นะครับต้องร่วมกันทั้งหมู่บ้านนะครับ
แห่รอบโบสถ์ไปจนครบ3รอบเป็นอันเสร็จพิธี แล้ววันปีใหม่ของชาวบ้านแสงพา หัวนา และป่าก่อ ก็เริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง ด้วยความสุขและเบิกบานใจ วันสงกรานต์ที่บ้านแสงพาอำเภอนาแห้วจังหวัดเลย สนุกสนานและสวยงามนะคะ แต่ว่าเทศกาลสงกรานต์ยังไม่สิ้นสุดลงค่ะ ตลอดระยะเวลาตั้งแต่วันสงกรานต์ไปประมาณ1เดือน ทุกๆวันพระชาวบ้านก็จะนำต้นดอกไม้ไปถวายพระนะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่คึกคักเท่ากับวันสงกรานต์แต่ก็จะสามารถไปสังเกตการได้ ผ่านไปแถวนั้นลองถามดูสิคะ ที่บ้านแสงพาอำเภอนาแห้วจังหวัดเลยค่ะ และช่วงท้ายรายการนี้จะบอกกล่าวเรื่องโครงการนิทานสำหรับเด็กของทุ่งแสงตะวันนะคะ หลายคนเริ่มเขียนจดหมายมา ตอนนี้มีนิทานนับร้อยๆเรื่องอยู่ในมือแล้วล่ะค่ะ ใครที่อยากจะเขียนนิทานมานะคะ นิทานที่แต่งขึ้นเอง ความยาวไม่เกิน1หน้ากระดาษ เขียนด้วยลายมือนะคะ บอกชื่อที่อยู่ แล้วก็อายุของตัวเองมาด้วย รางวัลทั้งหมดจะมีอยู่ด้วยกัน 20 รางวัล ก็คือเสื้อยืดทุ่งแสงตะวัน หลายคนอยากเห็น อันนี้เป็นขนาดสำหรับเด็ก นะคะ นี่เป็นขนาดสำหรับผู้ใหญ่ ใครเขียนนิทานมา วงเล็บมาด้วยค่ะว่าอยากจะได้เสื้อขนาดไหน จะได้ส่งกลับไปถูก ถ้าหากได้รางวัลนะคะ สำหรับเจ้าของจดหมายที่ตื่นเต้นอยากจะทราบว่าได้รับแล้วหรือยัง ตอนนี้ก็มีคุณสนิทขำตานะคะ จากขอนแก่น ส่งมาตั้ง4เรื่องค่ะ แล้วก็ยังมีคุณสุนีนาถวิสิทธิ์เขียนเรื่องเจ้าไก่โต้งกับหมาจรจัด มีของสิริมาศปานทรงจากอุตรดิตถ์นะคะ มีเรื่องความซื่อสัตย์ของศักดิ์ชัยโคอีแล้ง จากจังหวัดเพชรบูรณ์ ฉบับนี้เป็นของอุทุมพรหวนศรีค่ะจากจังหวัดตรังเรื่องป่าไม้ จดหมายทั้งหมดจะรับจนถึงสิ้นเดือนนะคะคือที่ประทับตราไปรษณีย์ว่าวันที่ 30 เมษายนประกาศรายชื่อคนที่ได้รับรางวัลทั้งหมด 20 คนในวันที่ 10 พฤษภาคมติดตามนะคะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ